มาฟัง Vance & Hines full บวกกับ cam S&S เอาเรื่องไหมล่ะ ปฏิเสธความหล่อไปได้ไงครับ กับรถที่หล่อที่สุดแบบนี้ Road Glide Special ปี 2020 คันนี้จดทะเบียนปี 2021 เลยนะครับ เจ้าของเดียวออกศูนย์ เลขไมล์เพียง 6,000 ไมล์หรือประมาณ 10,000 กิโลเมตรถ้วนๆเท่านั้นนะครับ ใส่ของแต่งอย่างดีมารอบคัน ไม่ว่าเป็นท่อไอเสียนะครับ cam นะครับ ครบชุดนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพลิดเพลินตลอดการเดินทางด้วยชุดเครื่องเสียงแบบครบครันจริง ๆ คันนี้หล่อมากนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุล้มชน 100% 1,239,000 บาท หรือดาวน์เริ่มต้นประมาณ 200,000 บาท ก็เป็นเจ้าของง่ายๆในทั่วไทยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนพี่ๆชอบครับไปดูคลิปรีวิวพร้อมกันดีกว่า คลิปที่จุดเหมือนเดิมที่เรา11 Superbike
Road Glide Special 114 ปี 2021 มาพร้อมกับ Stage 2 เรียบร้อยแล้ว พร้อมของแต่งครบปลอกคันเร่งคลิปมือจาก Harley Davidson นะครับ Handlebar ทรงโหนสูง 14 นิ้วนะครับ ชิวหน้าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หล่อเหลาเอาเรื่องสุดๆนะครับ คันนี้ติดตั้งสปอตไลท์1คู่นะครับ พร้อมกับกันล้ม crash bar นะครับลำโพง 6 จุดนะครับ คันนี้ forward เป็นของ RNS ครับหล่อจริงๆนะครับพร้อมหัวเกียร์ครบคันจริงๆ cam SNS 475 ก็ถูกติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมท่อแต่ง Full System จาก Vance & Hines นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีแกะถอดเนียนกริบทุกจุดใส่หัวเทียน Screaming Eagle นะครับเจ้าของเดียวออกศูนย์นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วนแบบนี้นะครับ กับเลขไมล์เพียง 6,900 ไมล์เท่านั้นครับ พี่ๆท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เรานะครับ11 Superbike ยินดีให้บริการนะครับ